เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
ไว้
คันนี้มันคันอยู่ข้างใน
อันเนี้ย
คันหูที่ไรคนลุกทุกที แม่จ้าหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยเกาอยู่เรียนเอง เก็บมาวัดกลับมาตั้งปี มันจะเป็นที่มันจี๊ดจ๊าดเลยดิคันหูทุกทีคนลุกคนชาย เอา
อะไรอะไร
อะไร
นี่สภาพนี้ถ้ามาอ่อยพี่เย็นยีพี่ก็ไม่เอานะ
อะไรอ่ะ
เอา
โอ้ย
ถ้ามีอารมณ์แล้วนะ
อารมณ์อะไร
อารมณ์โมโหเธอเนี่ย
ตอบสิ
ไม่ดีแล้วใช่ไหมไป
โอ้โห คุณว่าไง
เด้งดีเลยดีมันดี
โอ้
คนอย่างนี้พี่ไม่สนบ้างเลย
นั่นแหละ
ไอเด้งดีพี่ไม่ต้องบังมือ ซาเตอร์ให้พี่ฟรีฟรี อันหนูไม่ได้
โอ้
ไม่ต้องกลัวรับรองชัวร์ไม่ต้องคิดวิ่งหนี ให้พี่เล่นได้ไปเลยฟรีฟรีถ้ามันดีขอให้พี่รีบมา ไอเด้งดี
ฮัลโหล
ดีมันดี
โอ้
คนอย่างเงี้ยเหมือนกับดารา เด้งดีนะจ๊ะ
ปัดตบ คนอะไรก็ไม่รู้หน้าด้าน
โอ้ยไม่เข็ด
มาแล้วมาดูสิ
ไปเขาไม่ดีเขาไม่ดีกูเรียกมึงเขาไม่ดี
เดี๋ยวมันกัดเอา
มันไม่กัดหรอกมันเชื่องแล้ว
เออ
ล็อก
ปึ้งเปิดแล้วเปิดรีบ
หวาย
ไป
โอ้
ประตูลูกบิดหัวใจ
อ่ะ
เปิดให้ดูให้รู้ข้างใน
เชี่ย
ซอกไหนมุมใดที่น่าสน
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย ใครก็ได้ซื้อเป๊ปซี่ถุงดู
เออน่าสงสารนะ
อย่าหา
รางวัลก็ไม่ได้ เหนื่อย โอ้ย กูเอง
เยี่ยมแล้วเยี่ยมเยอะ
เฮ้ย
มันเปลี่ยนแล้ว
ๆเชิญแล้วเชิญได้ทุกคน
โอ้
อย่ามัวอายวันนี้จะจน
ไป เชี่ย
ที่หลายคนก็อยากจะรู้ไอ้ที่ให้ดูไม่ค่อยอยากจะรู้ที่ไม่ให้ดูแล้วยังจะต้องแอบดูเอา
โอ้ อันเนี้ย
ไม่น่าดูเลย
ม่านมาบังแล้วก็ยังเปิดดูเอาไม้ขัดฟ้าแล้วอุตส่าห์เจาะรูได้เปิดประตูจะให้ดูสิที
โอ้โห
โอ้ย
น่าสงสารไปน่าสงสารใบเตยอาสยาม
ใบเตยที่ไหนนี่ใบหนาด
ไปนะ
เดี๋ยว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 เป็นเอว
โอ้ยเหี่ยวกูเหนื่อยว่ะ
เอวไม่ดีเลยอะ
ฮะ
เอวไม่ดีเลย
จิตใจไม่ดีหรอก
เอาเอาไปเอาไปเอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเว้ย
ร้องลองร้องเดี๋ยวจะทำให้ก็ได้
อ่ะ
ไม่เดียวจะทำจริงๆหรอ
ไม่ใช่เล่นลิเกนั่น
ทำได้เหรอ
ไม่เป็นพระเอกนะแต่ว่าต้องเอาสักนิดหนึ่งอ่ะเกรงใจเขา
ถูกต้อง
นิดเดียวพอใช่ไหม
นิดเดียวพอเดี๋ยวทำให้
เฮ้ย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 มันมากไปแล้วมึงอ่ะ
มากไปเหรอ
โอ้
บ้า
โห
โอ้
ไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
ไม่คิดเลยนะว่าน้องกูจะเด้งร่อนขนาดนี้ นี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องค่ะที่กูเอามึงทำผัวแล้วนะเนี่ย
แฮ่ ทำไม
เอ๊
เอาเยอะ เอาเยอะ
โอ้
และแล้วหม้อแบตเตอรี่ก็แตกไปแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
จะบ้าเหรอพี่
โอ้ยไอ้ยิวยิวเตะ
เฮ้ยเป็นไรเป็นเป็นเป็นอะไรมึงเป็นอะไรเนี่ย
พอไปทางไหนวะไปทางนู้นทางนี้เดี๋ยวละนานแอบ ดูมาทางนี้ดีกว่า
ดี เป็นเป็นอะไรมันวะ
อะไรไม่รู้มันเฮ้ยมัน
เป็นอะไร
มันซื้อฉันอะ ทั้งตบทั้งตบทั้งเตะแล้วแต่ยังไงก็ไม่ยอมไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เฮ้ย จริงเหรอ เพราะนั่นน่ะสิ
ฉันทำแรงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
มันดื้อมันดื้อมันดื้อ
โอ้
เออ
สงสารเลย
มึงไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ
บางทีก็สงสารนะ
เอ้ยมึงนี่บ้าเหลือเกิน
แหมกูจะบอกอยู่แล้วอ้าปากไว้ฉันจะบอกว่าอย่าไปทางนู้นเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
แป๊บซี่ กูเหยียบแป๊บซี่ลื่นเลย
แป๊บซี่อะไรเยี่ยวกู
เออดี เฮ้ยกูก็นึกว่าแป๊บซี่
อมรชัยรักไม่รักเนี่ย
ไม่ ไม่รัก
รักเธอเหนื่อยแล้วนะ